สวัสดีครับ ผมนายสมนันท์พนิชครับ ชั้นม .สี่ ห้อง หก สี่ เลขที่ สี่สิบสอง ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการรับส่งบาสกระดอนพื้นนะครับ โดยวันนี้ผมจะพูดเรื่องของการส่งก่อนนะครับ การส่งมีอยู่ สาม ขั้นครับ ถ้าค่าเตรียมขั้นที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง ครับ ถ้าเตรียมครับ ให้เราทำลักษณะมืออย่างนี้ครับ งอเข่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ศอกแนบชิดติดลำตัวครับ ต่อไปครับขั้นที่หนึ่งครับ ให้เราก้าวขาข้างที่ถนัดไปด้านขวาครับ อย่างเช่นผมถนัดด้านขวาก็ก้าวไปด้านหลังครับ พร้อมกับดึงบอลเข้ามาเล็กน้อยครับ ต่อไปครับขั้นที่สองครับ ให้เราส่งบอลไปด้านหน้านะครับ โดยโดยยืดขาข้างที่เราถนัดไปของผมด้านขวาครับก็ยื่นด้านขวาไปครับ โดยเมื่อผมยืดแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าผมต้องยืดแขนให้เราไปข้างหน้านะครับ ยืดแขนตึงสะบัดนิ้วเล็กน้อย นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วโป้ง ชี้ลงด้านล่างนะครับ เราพร้อมกับส่งบอลไประยะในระยะสองส่วนสามของผู้รับนะครับ ต่อไปนะครับผมจะสาธิตนะครับท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการรับบาสเกตบอลกระดอนพื้นนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้เรารับในลักษณะ อย่างนี้ครับงองอเข่าเล็กน้อย รับในของท่าเตรียมนะครับ โดยสายตาต้องมองลูกบอลตลอดเวลานะครับ เมื่อเวลาเรารับบอล ท่าเตรียม รับบอลมาเสร็จปุ๊บ ให้เราจะพร้อมที่จะส่งต่อครับขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ท่าเตรียมขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ท่าเตรียมขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองต่อไปครับมาดูลูกบาสจริงๆกันครับ ท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ท่าเตรียม ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอขอบคุณครับ